เสียดายมากพี่ผมผมเป็นคนที่เป็นคน
เสียดายมาก
sensitive เรื่อง ความทรงจำเรื่อง memory แล้วผมก็ยัง คุยกับใบปอเพราะใบปอเราทำงานพร้อมๆกัน แล้วเรามีความแบบ ไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตมัธยมอะครับเราก็เลยคุยกันว่าแบบเออเสียใจนะก็มีช่วงนึงที่ผมเศร้าหน่อยร้องไห้ แต่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว เราจะอยากใช้ชีวิตแค่นั้นจริงๆเหรอ รู้สึกว่าเราก็ต้องแบบมามันถึงเวลาของเราที่ต้อง มีความรับผิดชอบทำงานครับผม ก็ดีครับ เริ่มรู้สึกว่าปรับตัวได้แล้วครับ แล้วก็ มันเริ่มไม่เครียดอะครับ มันเป็นการ enjoy มากกว่าครับ ได้เจอหลายรูปแบบ คนหลายรูปแบบ แล้วก็ การทำงานที่ต่างกันครับ
แสดงว่าตอนเข้าวงการแรกๆเราก็ใช้เวลาพอสมควรในการที่ปรับตัวให้เข้ากับมันได้
แน่นอนครับ เออยิ่งสำหรับเด็กที่ใช้ชีวิตเป็นเด็กมาตลอดชีวิตนะครับ รู้สึกว่า เออพอมาเจอเราก็ต้องปรับ แล้วก็ ต้องปรับหลายอย่างครับผมอืมก็รู้สึกว่าตอนนี้ปรับดีขึ้นแล้วครับปรับดี
มัน challenge ชีวิต ตัวเองเปลี่ยนไปเลยไหมโทนี่จากแผนแรกๆที่เราคิดว่าเออก่อนเข้าวงการก่อนที่เราไม่ได้สัมผัสงานวงการเราอาจจะคิดว่าแผนเราชีวิตเราจะเป็น step เป็นอย่างนี้พอมาเจองานวงการจริงๆมันเปลี่ยนไหมแผนชีวิต
อืมเป้าหมายยังไม่เปลี่ยนครับแต่การวางตัวเปลี่ยนผมรู้สึกว่าเป้าหมายผมตลอดมาก็คือการเป็นนักแสดงที่ดี และผมรู้สึกว่า สองเรื่องที่ผ่านมาของผมอะครับทั้งเธอกับฉันกับเพื่อนไม่สนิท มันเป็นหนังที่ดีทั้งคู่ครับและรู้สึกถึงความแบบการพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเออมันเป็น สิ่งที่ผมคิดมาตั้งนานแล้วแหละว่าเออเราอยากเป็นนักแสดงแล้วได้รับบทดีๆไปเรื่อยๆครับ
คิดว่าเราโชคดีไหมโชคดีตรงที่แบบว่าพอเราเข้ามาในวงการปุ๊บเราเจอกับ
อืม
ทีมงานดีๆแล้วก็ได้บทดีๆในการการทำงาน
ครับ แน่นอนครับผมรู้สึกว่าโชคโชคดีมากๆครับเพราะว่า รู้สึกว่าบทอย่างนี้มัน มันไม่ได้มีตลอดอะครับ แล้ว ค่าย จี ดี เอช สำหรับผมมันคือสุดยอดแล้วอะฮะรู้สึกว่าในฐานะนักแสดงรู้สึกว่า จี ดี เอช คือสุดยอดแล้ว แล้ว ใครใครมันจะไปคิดอะพี่ว่า ปีเดียวอะปีปีเนี้ยผมจะได้ทั้งสองเรื่องของ จี ดี เอช ครับก็คือรู้สึกว่าเออก็ขอบคุณ สำหรับโอกาสครับ
แต่มันหนักหนาสำหรับเด็กวัยขนาดนี้ในการทำงานนะตัวนี้เหมือนเหมือนที่เธอก็พูดเลยว่าทำงานแทบไม่ได้หยุดเลย
ใช่ครับมันหนักแต่ว่ามัน มันเป็นมันด้วยความเต็มใจครับแล้วเรารู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้เครียดอะไรนะครับรู้สึกว่าเออก็ เหมือนออกกองไปเจอคนใหม่ๆไปเจอเพื่อนอย่างเงี้ยครับเลยรู้สึกว่าเออมันมันโอเคครับผมก็แค่มีบ้างว่าแบบเอออยากแสดงหนัง จี ดี เอช ไปเรื่อยๆอยากแสดงหนังอยากเป็นนักแสดงที่ดีครับแต่ว่าไม่ได้มีว่าแบบอุ๊ยจะต้องเป็น พระเอกร้อยล้านนะต้องได้ออสการ์อะไรอย่างเงี้ยแบบคือไม่ได้คิดเออแค่รู้สึกเออแค่อยากทำหน้าที่นักแสดงถือว่าเด็กใหม่คนหนึ่งเด็กใหม่ในวงการคนหนึ่งครับผมที่ดีครับ
สองสองในบทบาทในสองเรื่องที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควร
มากครับ
อ่าฮะยังมีบทไหนที่อยากเล่นอีกไหมสำหรับโทนี่
บทที่อยากเล่นนะฮะไม่รู้ผมเคยพูดกับพี่ยังแต่ผมอยากเล่นเป็นเอ่อ กูบุรีครับ
อ่ะจริงเหรอทำไม
อยากอยากอยากเล่นคู่กรรม
ทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมเด็กวัยเราไปดีไมค์กับผู้กำกับ
นั่นสิพี่สงสัยผมโตมากับแม่ฮะแต่รู้สึกว่าผมชอบความเป็นญี่ปุ่น และชอบความเป็นแบบเหมือนทหารคนหนึ่งที่จิตใจแบบแข็งแบบสู้แต่ว่ามาเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้เขาแบบ เหลวเป็นน้ำมีเขาเออรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ น่ารักอะครับแล้ว คู่กรรมสำหรับผมมันคือหนังในตำนานไทยครับอยากมีชื่อเราในนั้นบ้างแต่ว่าผมอาจจะไม่มีแล้วด้วยซ้ำคู่กรรมแล้วตอนนี้ผมก็ยังเด็กไปนิดนึงแต่ถ้ามีสักวันนึงก็ติดต่อได้ครับผมครับ
คืออยากทำงานจริงๆอยากเป็นอยากเป็นอยากเป็นโกโบริจริงๆ
อย่าเป็นโกโบริครับอยากลองจากอีสานแล้วเป็นญี่ปุ่นบ้าง
เออ
ครับ
เรื่องเรียนล่ะโทนี่เราจัดการกับมันยังไงครับเพราะว่าเราตั้งแต่ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาปีนึงที่ผ่านมาแทบไม่มีเวลาพักเลยนะ
ครับ เอ่อตอนนี้คือมันไม่ได้จัดการอะไรเลยครับปปัญหาตอนนี้ <laughs> มันทำงานอย่างเดียวครับ แต่ก็พยายามโชคดีที่มีเพื่อนและเพื่อนและอาจารย์ดีๆครับที่คอยแบบเออช่วยเราเรื่องการเรียนแบบเราเราไม่ได้มาเรียนเขาก็ช่วยตามให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืมก็รู้สึก ดีครับโอเคอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังไม่ตกครับ
เออยังไปได้ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ยังรอด
จากงานหนังแล้วสนใจเรื่องงานละครอะไรแบบนี้บ้างไหมโทนี่
งานแล้ว
หรือว่าเราเราถนัดจากอยู่สายภาพยนตร์อย่างเดียวเลย
จริง จริงๆเออจริงๆก็ผมก็ยังเพิ่งคุยกับทาง พี่ๆไปเองว่าเออเราก็แสดงภาพยนตร์มาสองเรื่องแล้วนะอยากลองเล่นซีรีส์บ้าง อยากลองแบบ อืมเพราะดูหนังไปสองเรื่องโอเคเราพอรู้แล้วว่าในจอใหญ่เราเล่นเป็นยังไงเรา เราได้ประมาณไหนเลยอยากลองแบบท้าทายเป็นแบบซีรีส์แบบยาวๆไปเลยลอง keep character นั้นนานๆไปเลยครับผม ใช่ครับ
มีการพูดคุยกันบ้างแล้ว
มีพูดคุยกันบ้างครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีบทอะไรแบบเป็นๆอะไรนะฮะก็แค่แบบเออถ้ามีซีรีส์ก็ก็คงสนใจครับผม
ก็คือก็คือถ้ามีผลงานซีรีส์ที่ตรงกับตัวเองก็ก็ก็อยาก
ที่เราอยากเล่นอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นหนังแล้วแบบ เป็นบทที่เราแบบ จริงๆผม ผมอยากเล่นเป็นบทออทิสติกอย่างเงี้ยฮะอยากลองอยากลองเข้าใจสิ่งนั้นอยากลองแบบ พวกนั้นเขาคิดยังไงเขาเป็นยังไงผมผมอยากเข้าใจสิ่งนั้นมากๆครับก็เลยแบบเออถ้าเป็นบทอย่างเงี้ยก็สนใจครับ
ทำไมโทนี่อยาก challenge การทำงานในวงการในเรื่องบทบาทของละครไปเรื่อยๆมาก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 
มากมากมากครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่ได้มีโอกาสเยอะในชีวิตเนี้ยครับอะไรที่มันท้าทายอ่ะมันน่าสนใจเสมอครับ แล้วผมไม่ได้อยากเป็นนักแสดงแค่แบบ หนังเข้าชิงเป็นตัวแทนหนังออสการ์แค่เนี้ยผมแค่รู้สึกว่าคนเราอ่ะมันไปกันได้ตลอดอะครับแล้ว ถึงจะสี่สิบห้าสิบยังรู้สึกว่าคนเราก็ยังพัฒนาตัวเองได้ตลอดแล้วผมอยากแบบอยากพัฒนาในในด้านนี้ครับ
ไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองโดนทิ้งโอกาสความเป็นวัยรุ่นของตัวเองไปเหรอตรงนี้เพราะนี่มันคือวัยทำงานแล้วนะคือคุณทำงาน
ใช่ครับมันมีมีคิดช่วงหนึ่งคิดครับแต่รู้สึกว่า เราจะใช้ชีวิตสบายไม่ได้ครับพี่ผมรู้สึกว่าเราต้องเราต้องสู้แล้วเราก็ต้อง เอ่อโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยครับอย่างที่บอกว่าถ้ามันมีโอกาสอะไรดีๆมาผมก็ต้องรับอะครับอืม
ไม่ได้รู้สึกเสียดายชีวิตวัยรุ่นที่แบบทุกคนก็ได้ไปใช้
เสียเสียดายมากพี่ผมผมเป็นคนที่เป็นคน
เสียดายมาก
sensitive เรื่อง ความทรงจำเรื่อง memory แล้วผมก็ยัง คุยกับใบปอเพราะใบปอเราทำงานพร้อมๆกันแล้วเรามีความแบบ ไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตมัธยมอะครับเราก็เลยคุยกันว่าแบบเออเสียใจนะก็มีช่วงนึงที่ผมเศร้าหน่อยร้องไห้แต่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว เราจะอยากใช้ชีวิตแค่นั้นจริงๆเหรอ รู้สึกว่าเราก็ต้องแบบมามันถึงเวลาของเราที่ต้อง มีความรับผิดชอบทำงานครับผมแล้วแล้วก็จับมือกันครับอืมเพราะว่า อีกอย่างที่โชคดีมากๆคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องมัธยม เหมือนพี่ต้าเขาเปิดใจให้แบบเหมือนให้ชีวิตมัธยมให้ผมอีกครั้งเลยครับก็ดีครับอืม
มันข้ามมันได้ยังไงวะตอนนี้ความรู้สึกนั้นความรู้สึกณ moment นั้นที่ร้องไห้ร้องไห้แล้วแบบ
แล้วที่เราร้องไห้มันเป็นเพราะว่า มันแค่รู้สึกเสียดายแป๊บเดียวครับ แต่ถ้าผมเป็นคนที่มองในแง่ดีเสมอครับผมก็เลยมองว่าโอเค เราอาจจะเสียดายมันในตอนนี้แต่รู้สึกถ้าเราอยู่ในอนาคตแล้วเราย้อนแบบมองย้อนกลับมาเราคงแบบเออแม่งแม่งคุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันคุ้มอืม
คุณแม่ครอบครัวว่าไงบ้างตอนนี้มีการ
แม่แม่ผมแม่ภูมิใจครับแม่แม่แบบไม่คิดว่าจะมาเอ่อเร็วขนาดนี้ครับเพราะว่า
ลูกลูกชายเออ เออจริงเหรอ
เอ่อผมเป็นคนที่ดูหนังกับแม่ตั้งแต่เด็กแล้วผมอันนี้ไม่รู้บางคนจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เชื่อแต่ผมเป็นคน ตั้งแต่ดู จี ดี เอช ที่ผ่านมามันจะมีตัวโลโก้ก่อนหนังเรื่องใช่ที่มันเป็นตัวแบบอันเนี้ย บอกแม่มาตั้งแต่เด็กว่าแม่ทำไมผมเห็นโลโก้นี้แล้วฟังเพลงตัวเริ่มต้น intro ผมขนลุกตลอดเลย แล้วมันเป็นทุกเรื่องอะแล้วแบบตอนนั้นผมไม่ได้มี connection ไม่ได้เข้าวงการเลยจริงๆแม่บอกว่าเออมันคงเป็น sense มั้งมันคงเป็นไอ้สักอย่างแล้วเออตอนนี้เราก็ได้เข้าใจแล้วว่า sense นั้นมันมันมีอยู่จริงอืม แบบ
แม่ไม่ได้ห่วงเราเหรอว่าเอ้ยชีวิตลูกคนหนึ่งจะต้องมาทำงานหนักตอนวัยแค่สิบแปดสิบเก้าอะไรเงี้ย
แม่แม่ห่วงครับแต่ว่าเหมือนแม่ก็ปล่อยให้ลูกใช้ชีวิตของตัวเองครับและอันเนี้ยคือการใช้ชีวิตของผมการได้มา ทำได้มาแสดงหนังบทที่เราชอบอย่างเงี้ยครับแม่ก็เลยแบบแม่ก็เลยสนับสนุนครับ
โอเคนี่ฝากผลงานตอนนี้อีกที
ได้ครับก็เพื่อนไม่สนิทนะครับตอนนี้ดูได้แล้วนะครับในโรงภาพยนตร์ ก็ อยากให้ไปดูครับผมรู้สึกว่า trailer มันเป็นแค่น้ำจิ้ม แล้วมันมีหลายอย่างมากมายครับอยากให้ คนดูเรื่องนี้เสร็จแล้วแบบอย่างน้อยนึกถึงใครสักคน ไม่ก็โทรหาคนนั้นก็ได้ว่าแบบเออกูรักมึงนะคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เป้าหมายอีกอย่างก็คืออยากให้เรื่องนี้มัน มันเป็นเรื่องที่คนไปดูแล้วรู้สึกว่า เออไม่เสียเวลามาดูเลยไม่ไม่ไม่รู้สึกเสียดายตังค์เลยอะแต่มันมีแต่ความแบบเออมันคุ้มอะ ครับผมรู้สึกว่าอยากให้ รักเรื่องนี้ไปด้วยกันครับผมเพราะผมเชื่อว่ามันเป็นหนังสำหรับทุกคนครับไม่ใช่แค่วัยรุ่น